เทพื้นคอนกรีต รถโม้ปูนเริ่มทำการแสดงอีกแล้ว จากในพรรษาเทถนนคอนกรีตหน้าโบสถ์ นี่บุญข้าวสาก มื้ออื่นบุญข้าวสาก มื้อนี้เทคอนกรีต เทคอนกรีตที่จอดรถ ก่อนสิมุงหลังคาไม้ไผ่คือฝั่งตรงข้าม มื้อนี้ก็เลยเทคอนกรีตซะก่อนเลย เบื้องต้นจะได้ตั้งนั่งร้านง่าย ต่อไปก็จะได้ไปตัดไม้ไผ่บงมามุงหลังคานี่ มื้อนี้ก็เลยสร้างพระคุณเจ้า สร้างพ่อออกอยู่ในบ้านออกมาซอย อนุโมทนาสาธุการ ทุกกำลังแรงกายใจ กำลังศรัทธา กำลังน้ำดื่มน้ำปานะ พัฒนา ภาวนาก็คือพัฒนา พัฒนาทั้งข้างนอกและก็ทั้งข้างใน ข้างในก็คือพัฒนาจิตใจ ข้างนอกก็คือพัฒนาวัดวาอารามพระศาสนา ให้สะดวก ให้สะอาด ให้สว่าง ให้สงบ เมื่อไม่มีการพัฒนาด้านจิตใจ จะพัฒนาด้านใดๆ ก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจตน จึงจะเกิดผลการพัฒนาที่ถาวร เพิ่นว่า พัฒนาทางลาดยาง ต่อเติม ญาติโยมมาจำศีลหลาย รถหลาย บ่มีหม่องจอด หม่องจอดบ่พอ ก็เลยได้ทำเพิ่ม มาหลายๆ เด้อ แม่ออกก็มาจำศีล ภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ บ่มีพอ บ่พอก็สิเฮ็ดเติมเฮ็ดเพิ่มให้ ให้จนพอพุ้นละ ให้จนสะดวก เจริญพร หลายพลัง พลังพระหนุ่ม พลังพระเฒ่า ซุ้มทางนี้เป็นซุ้มป้ายเจ้าภาพลูกนิมิต ตั้งแต่ปี 63 เจ้าภาพลูกนิมิต มีรายชื่อเจ้าภาพ นามสกุลครบถ้วน อนุโมทนาในบุญ อันนี้เฮ็ดเพิ่มเติม อันนี้ถนนลาดยางนี้ก็ทำตั้งแต่เดือนสิงหา วันที่ 13 สิงหา 2563 ก็ยังพอได้ใช้อยู่